สวัสดีครับ ผมนายธนนนท์ เรืองรัตน์วรกุล รหัสประจำตัว 224 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายมนัสกร มีเถื่อน รหัสประจำตัว 241 ครับ Input มี x 0เท่ากับ start ครับ x 1เท่ากับ stop ครับ Output มี y 1เท่ากับไฟสีแดงครับ y 2เท่ากับไฟสีเขียว y 3เท่ากับ y สีเหลืองครับ เมื่อกด start ไฟสีแดงจะทำงานครับ และเมื่อไฟสีแดงทำงานครบ 8 วิ ไฟสีเขียวจะทำงานต่อครับ และเมื่อไฟสีเขียวทำงานครบ 5 วิ ไฟสีเหลืองจะทำงานต่อครับ และเมื่อไฟสีเหลืองทำงานครบ 3 วิ ไฟสีแดงจะทำงานต่อและทำงานเป็นวนลูปครับ และเมื่อกด stop จะหยุดการทำงานของวงจรครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ